มาดิวะ มาดิวะ
อ่ะ
เก่งจริงก็อย่าหลบหลังผู้หญิงดิ
อ้าว
นี่ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนพี่ห้ามนะ
เออพี่สมบทบาทดีวะ ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมุมนี้ไม่เคยเห็นมุมนี้
เฮ้ย
รู้จักมา10 ปีไม่เคยเห็นมุมนี้เลย
เอ้ย If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a 99 problem, but a bitch ain't one. คุณเพชรนี่เบฟไง
สวัสดีครับคุณเบฟ
แล้วอยาก
พี่เบฟสวัสดีครับ
ชื่อ สวัสดีครับ
ทำท่ายื่นของเร็ว ไหนกูเอาอะไรให้มึงดี ไอเบฟเลขกระเป๋าอะไรมึงเอาเลขกระเป๋าอะไร
เลข1298
เลขอะไรนะ
1298
อ่ะ
ไม่ได้หรอเขาไม่ให้ฟังเหรอ
เฮ้ยอันนั้นของผมไม่ใช่หรอ
มึงส่งกลับมาไม่
เฮ้ย
คุณเพชรแสดงบทบาทสมมติอยู่ ส่งกลับมาดิไอเบฟส่งกลับมา
ได้
ไม่ใช่
ก็ของที่ผมอุตส่าห์หามาได้ให้คุณเอาไปให้คนอื่น
ไม่ใช่ อะไร
คุณเพชรอย่ารั่วได้ป่ะเดี๋ยวเบบก็แทงตาย
อันนี้ต้องเคลียร์อีกคู่ไหมเนี่ย
แล้วคุณยังต้องการกันอยู่ไหมอ่ะ
เอาเป็นเบฟซะแล้ว
ของที่เราอุตส่าห์พยายามมา
เบบก็แทนไม่ได้เข้าใจหรือเปล่า
ถูกครับ คือการที่ผมไปทำ
ทำไมต้องใจร้ายใส่กันด้วย
คุณรู้ไหมว่ามันยากแค่ไหนกว่าที่ผมจะหามาได้อ่ะ
แม้มันจะเป็นของไม่สำคัญก็ตาม
ใช่สิผมไม่มีค่าสำหรับคุณอ่ะ
จริงจริงครับ
มึงกู
ผมเห็นด้วย
บรรยากาศมากเลยเอาจริงปะคือพอกูมาแล้วเขาไม่กล้าพูดเลยเพราะด้วยความที่แบบ
ให้เขาพักหน่อยก็ได้เมื่อกี้เถียงกัน
โชคดีนะคุณ
4 ชั่วโมงครึ่งเอ้ยอย่า เออ รถเขา รถเขารถเขา
ร้องไห้เบบขี้เกียจ
คุณขับไปเลยครับ ผมเข้าใจ
เอ้ยพี่ เออ
คุยทำมึงพังปะเนี่ยพังไปหมดแล้ว
ไม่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 เขาควรจะต้องได้พักกันบ้างแหละเมื่อกี้เถียงกันประมาณแบบ6 ชั่วโมงครึ่งอ่ะเอาจริง
จริงเหรอ
เออ
ทำไมเขาไม่ตัดสักครึ่งชั่วโมงให้เป็น7พอกูมาเขาหยุดเลย
สักขอสักครึ่งชั่วโมงอ่ะเนาะ
เขาเรียกว่าสงครามอ่ะเข้าใจปะ
เออเวฟเพิ่งมาอยู่สงครามอ่ะเดี๋ยวกูตามก่อน <laughs> กูลืม
พอกูมาแล้วคือแบบเอาไปนะ ร้องไห้ดีกว่า พอไอพีรู้ว่าเป็นพี่ก็คือไม่กล้าพูดเลยทำไงดี
โอ้ไม่ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ ฮัลโหลคุณอยู่ไหนน่ะ ฮัลโหล
ผมอยากอยู่คนเดียว
พี่มาปุ๊บ
ไม่เอาอย่า คุณเอาจริงปะเนี่ยถามจริงเพชร ถามจริงมึง คุณเพชร
ก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ
เอ้ยฮัลโหลมันไม่ใช่แล้วเรื่องแคปซูลเนาะเรื่องแคปเหรอไม่จริงอ่ะคุณไม่ได้เป็นหรอกคุณไม่เป็นอะไรหรอกเพชรฮัลโหล
อยู่ไหนอะผมล้อเล่นเดี๋ยวผมกลับไปหาดีกว่า
อุ้ยเองเฮ้ยอยู่ที่เดิมเลยมามามา
และรู้จักกันแบบ
อุ้ยกูเกือบด่ามันเป็นคำหยาบเพื่อนหนูไม่น่าใช้มึงกูเลย
ไม่กล้าพูด
ง้อเสร็จละ ทำไงอะไอเบฟมานี่ดิ
ไม่ว่าเพื่อน
มึงมีอดีตกับคนนั้นเหรอหมายถึงแบบเคยทะเลาะกันเหรอ
กูไม่เคยทะเลาะกันกูรู้จักเขาผู้ชายอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เขาไม่ได้เคยจีบกูนะไอ้สัตว์กูดักไว้ก่อน
โอเคโอเคเพื่อน <laughs> ไม่ใช่ก็หมายถึงแบบไม่ได้เคยมีปัญหาหรือว่า ทำไมเขาทักอะ แล้วทำยังไงแล้วทำไมมึงมาเขาถึง
ไม่เขารู้จักกันไงเขาก็เลยทักเฉยๆแต่ว่าถ้ากูอยู่เขาน่าจะไม่กล้าพูดนะเพราะว่าแบบ เออ ไงเดีย
มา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 
เดี๋ยวไอ้เรื่องเกือบร้องแล้วเมื่อกี้ คุณเพชร
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
เบฟภู วันนี้พวกกูตกลงกันว่าจะเปลี่ยนสรรพนามกันแล้วนะ
อุ้ยว่าอะไรอ่ะ
คุณเพชรพูดไปเร็ว
เขา
เอ้ยเอาดิ
จริง
จริงเหรอ
ผมเปลี่ยนนะจริงๆนะเว้ยใช่แต่ว่าเปลี่ยนเป็นพูดได้เลยเหรอคุณ
พูดได้
กูกับมึงครับ
ถูกครับ เพราะเราคือเพชรเพื่อนกับด้วงเพื่อน
เอ้ยมึงด้วงมึงว่าไงวะ
แล้วมึงว่าไงวะมึงขับรถไปไหนมาไอ้ควาย
เมื่อกี้กูแบบ
ไหนๆก็กูมึงแล้วกูเข้าไปนัวด้วยได้ปะหลังนั้นอ่ะ
เล
การที่เอาของมาให้คนอื่นอ่ะ คุณผมพูดจริงๆเถอะ ผมไม่ได้ยุยงหรือปลุกปั่นอะไรนะ แต่เป็น
เลขอะไรคะเพื่อนเพื่อนเอาไปเถอะนะ
ผมเสียใจอ่ะ
เลขกระเป๋าเหรอ1185
แต่มันเป็นของที่เขาไม่ได้ต้องการจากเราไง
ไม่ใช่ต้องกา
ถูกนะเขาไม่ได้ต้องการหรอกนะคงแคปอะเขาอยากได้อย่างอื่นเข้าใจเปล่าคุณเพชรเขาอยากได้อย่างอื่นแคป
ร
แต่เป็นของที่เราพยายามหามา ไม่เป็นไรหรอกคุณ
มันมีบางอย่างอยู่ที่ไม่ต้องหาเลยก็ได้ใกล้ๆตัว
เอาอย่างงี้ก็เข้าทางดิคุณ
อืม
เอ้า
ให้ได้ไหม
เอ้า สรุปนี่ว่า คุณต้องการผมแล้วเนี่ย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โถเอ้ย
กูเหลือเชื่อว่ะ
ไงก็สู้ๆนะครับ
ผมแกล้งเล่นผมแกล้ง
คุณ อย่าให้ผมเจอหน้าภูเขาผมไม่อยากเจอเขา
ผมแกล้งเล่นพี่เจมส์
ผมจะไปไกลผมจะไปที่อื่นผมไม่อยากอยู่กับเขาแล้ว
ไม่ผมแกล้งเล่นครับพี่เจมส์
เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเล่นกันใหม่ใช่ไหมพี่
ไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เปลี่ยนเป็นเจเยอร์โอเคปะ
ไม่
ไม่
อะไรผมยังไม่ได้ทักพี่เป็นเจเลย
ทำไมทะเลาะ
อะไร
เอาผมไปจากตรงนี้ที่
เป็นอะไร
งอนเป็นแฟนกูเลย
เอาคุยกันเล่นกันแรงก็ต้องคุยกันเร็ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ๆทำอะไรเขาหนูทำอะไรเขา
ไม่ภูแบบภูแค่บอกว่าพี่วันนี้เราได้เล่นด้วยกันไหมเฉยเพราะวันนี้ภูแกล้งทักเขาผิดเป็น
โอ้
จากเจมเป็นเจไง
ไปไกลๆเลยโอ้ยกดมันเลยค่ะ
ไม่คุณรู้ไหมเขาไม่ได้แกล้งเขาไม่ได้แกล้งทักผิดเขาทักผิดจริงๆใช่
จริงๆ ใช่ไหม เสียใจอ่ะ
ผมโคตรน้อยใจเลยอ่ะ
เออน้อยใจด้วยเลยหุยทำไมทำรุนแรงกันเกินไปหรือเปล่าดีแล้ว
จริงคุณ
คุณโทษคุณรู้สึกถูกต้องทุกอย่างแล้ว
ผมรู้สึกแย่มากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณใช้เวลานี้ร้องไห้ไปคุณไปนอนร้องไห้ก่อนดีไปจ้ะ เออร้องอีก
อีกเหรอ
โอเคพอละ เก่งมาก
จริงปะเนี่ยคุณพูดจริงปะเนี่ยว่าเก่งอ่ะ
มันก็เก่ง
อ๋อนี่คือผมว่าโอเคโอเคแปลว่าผมจะได้รู้ว่าผมว่าเก่งอยู่โอเค
เก่งทำไมอ่ะมันไม่ รู้สึกว่าไม่เก่งเหรอ
ว่าแต่เราคุยกันเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยคุณผมหมายถึงว่า
เรื่อง เดียวกัน
อ๋อโอเคแล้วคุณว่าผมเก่งไหมอ่ะ
เก่ง เก่ง
โอเคโอเค
ถ้าเราเจอกันในประเทศแค่สอง
เก่งกว่าไอ้ภูอีก
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
เก่งกว่าไอ้ภูอีก
เก่งกว่าภูเรื่องอะไร
ผมว่าเราคุยกันคนละเรื่องแล้วตอนนี้
เก่งกว่าภูเรื่องอะไร
ผมหมายถึงว่าการที่ผมร้องไห้ที่ผมเก่งไหม
ถูก ก็ใช่ไง เคย
อะไรพี่อะพี่ร้องไห้เลยเหรอพี่เจม
ร้องไห้เมื่อกี้ไปพาไปร้องไห้มาฝั่งตรงข้าม
ประสาท
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยหยิกปากมัน
ผมไม่อยากอยู่ตรงเนี้ย
ประสาท
ไอเวฟมันพูดแรงมาก
ประสาทไปเจมไปไหนก็ไปไป
นี่
อย่าห้ามผมดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาจริง
เก่งจริงก็มาดิวะ
พี่ไม่ไหวกับผมหรอกพี่เพชร
เก่งจริงก็มาดิวะ
ไม่ไหวกับผมหรอกไอเนี่ย
เก่งจริงก็มาดิวะคุณอย่าห้ามผมดิคุณปล่อยผม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันนะ
บอกให้ปล่อยผมยังไงล่ะ
แต่มันจะอยู่กันยากนะอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องเล่นด้วยกันอีกนะพี่เจม
ไม่เอาดิคุณห้ามต่อดิ
อ่ะ
คุณห้ามผมได้ห้ามผมเลย
โอเคโอเค
มาดิวะ มาดิวะ
อ่ะ
เก่งจริงก็อย่าหลบหลังผู้หญิงดิ
อ่ะเอา
นี่ถ้าไม่ติดว่าเพื่อนพี่ห้ามนะ
เออพี่สมบทบาทดีวะ
บอกแล้วไงว่าเก่ง
เออเก่งเก่งเก่ง
เก่งเล่นเก่ง
น่ารักดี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  ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นมุมนี้ไม่เคยเห็นมุมนี้
เฮ้ย
ไม่เคยเห็นมุมนี้ไม่เคยเห็นมุมนี้ รู้จักมา10 ปีไม่เคยเห็นมุมนี้เลย
เอ้ย
คุณบอกว่ามันไม่ถูกต้องแล้วผมไปดีกว่าวะอยู่ไม่ได้
เห็นไหมกูแล้วกูก็สวยพูอ่ะ
อะไรเขาเขินหรือเปล่า
เขาจะไม่อยู่แล้วนักกว่ากูจะได้เจอมึง
เขาแค่ไม่อยากอยู่กับตรงนี้แต่ไปอยากอยู่กับพี่สองคนหรือเปล่า
กูยังไง
เขาไม่อยากอยู่ตรงนี้แต่เขาอยากไปอยู่กับพี่สองคนไงหรือเปล่า
จริงเดี๋ยวก็บินแล้วทรงเนี่ย
เฮ้ยนี่คุณหมิ่นผมนะเนี่ย
มีอะไรอ่ะเขาบอกได้ยันเช้า
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้พูดนะ ว่าแต่เขาทะเลาะกันจบแล้วเหรอคุณ
ไม่รู้เราต้องไปสืบดูเอ้ยพี่กูเอ้ยแป๊บนึงกูปล่อยพี่กูไว้คนเดียวได้ไงเนี่ยแป๊บนึงนะ มึง ไอ้เมียว ร้องไห้ปะเนี่ย ชิบหายแล้วกูอุ้มผู้ชายด้วยพี่กูร้องใจแล้วเนี่ย เมียว
ทำไมอะครับ
ก็ของที่ผมให้เขาไปอ่ะเขาไม่เห็นค่าเลยอ่ะคุณ
ใช่อะครับ
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเฮ้ยคุณอย่าไปเสียใจเลยครับอันเนี้ยผมพูดจริง
ไอ้ลูกแมว
ๆแต่ผมว่า
มึงนะ
เขาก็คงแคร์คุณมากนะว่าจากที่ตอนเนี้ย เขาก็ยังเลือกที่จะอยู่กับคุณไงครับ
ถูกไอ้ลูกแมวถูกเองพูดถูกละ
ถ้าเขาไม่แคร์คุณอ่ะ เขาคงไม่อยู่ตรงนี้หรอกครับ
อืมดีดีขอบใจนะ
สบายใจเลยเหรอเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ละ แหม ยังไงก็สู้ๆครับแหมหายเศร้าแล้ววิ่งออกจากโอ้โหวิ่งออกจากกูเลยนะ
เป็นยังไงบ้างโอเคหรือเปล่า
ก็โอเค
โอเคคือยังไง
ก็คือจบแล้วไง
จบหมายถึงจบยังไง
ก็เขาขอโทษค่ะ
จบอะไร
โอเค
ยินดีกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็จบไง
จบ
ข้าว่าจะเลิกกับเขาแล้วไปคบกับพี่มืดแทนละอีกว่าไง
โอ้ยป้า
ง่วงอ่ะ
ป้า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  ง่วงแล้วเด็กง่วงแล้ว เฮ้ย ป้า ไอเบฟข้าไปส่งคนเพชรก่อนนะ
ไปไหนก็ไปไป
เพื่อน
บ๊ายบายครับ
ไปส่ง
หวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกนะด้วง
เอ้าทำไมอ่ะ
เจอทีไรมีแต่เรื่อง
เอาเหลือเชื่อเดี๋ยวก็เจอ ไม่ต้องมีเรื่องก็เจอได้ ปูเขาไปส่งไอ้คุณเพชรก่อนนะ
ครับพี่บอกทำไมเนี่ยบอกทำไมบอกทำไม
ทำไมไม่ไปอยู่ตรงนั้นน่ะไม่เหงาเหรอ
ไม่เป็นไร
โอเค
ไม่ได้ไปเถอะครับ
โชคดีเจอกัน
โอเค
สวัสดีครับพี่ ไอ้เหี้ยรถลบ
แล้วไม่ขึ้นล่ะ
โอ้
เหลือเชื่อ
เพราะพี่อ่ะพี่มื
ไอเหมียว
ดพี่มาเนี่ย
พาเพื่อนไปส่งก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมียว
ส่งที่ไหน
มาตรงนี้เดี๋ยว
ไม่ส่งที่ไหน
ที่แลนด์
ไงเนี่ย
นี่ก็แลนด์ไม่ใช่เหรอ
ไม่จะไปส่งอีกขออีกนิดนึงได้ไหม
เนี่ย
อ๋อคือจะไปกันสองคน
รถว่างแล้วเนี่ย
ใช่เดี๋ยวกลับมา
อ่ะได้ทิ้งค่าก่อนนะ
อ้าวเดี๋ยวมา
ทิ้งนะ
เดี๋ยวกลับมาไง
ไปไหนขอความจริง
ไปส่ง
ส่งที่ไหน
ไปส่ง
เข้าไปด้วยได้ไหมเข้าไปด้วยได้ไหม
ไปได้
แลนด์ไหนเออไปเถอะไม่กลัวหรอก
ร้านส้มไปส่งบินไงส่งบินแล้วก็กลับมา
เออ ให้ค่าตามไปหรือเปล่า
ได้
ข้าไม่มีรถตามไปไงอะ
งั้นเดี๋ยวมา
เฮ้ยเดี๋ยวผมเบิกรถเองโอเคครับ โอเคครับเชิญครับเชิญครับ
ถ้าคุณเบิกจริงนะ
ทำไมอ่ะมันจะฮากว่านี้เหรอ
ไม่หาเมื่อกี้หน้าบึ้งแล้วด้วยเมื่อกี้อะถ้าไม่วิ่งกลับมาขึ้นรถอ่ะมีเรื่องแน่
เออแล้วผมอยู่ดึกไปอ่ะผมง่วงไม่ไหวแล้ว
ถูกแล้วทำยังไงเนี่ยแล้วมันดึกขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
นั่นนะสิ
ไปเลยเดี๋ยวนี้
อ้าวได้คุณไล่ใช่ไหมได้
ไม่ไล่คุณก็รู้ว่าไม่ได้ไล่
ผมก็รู้อยู่ว่าคุณไล่เมื่อกี้คำไล่ชัดๆไปเลยอ่ะจะให้คิดยังไงอ่ะ
โอ้
คุณลองคิดดูไปเลย
เอา
มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ขอโทษไม่ได้คิดแบบนั้นโอเคไหมแล้วถ้าบอกว่าห้ามไปจะไม่ไปไหมฮะถ้าบอกว่าไม่ให้ไปจะไม่ไปปะ
เอาเป็นว่าผมไม่ได้กดเลยดีกว่าเมื่อกี้
ไม่เอาบาย
คุณแล้ว
ครับ
โอเคบายก็ได้
ไม่เอาไม่เอาแล้วอะไรไม่เอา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 
เจอกันครับ
เอาเมื่อกี้จะพูดอะไรหรือเปล่านะคะเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่า
ฮะจริงอะ
จริง
งั้นมีอะไรอยากจะพูดไหมที่อาจจะลืมพูดหรือเปล่าหรือลืมบอกกลับมาหรือเปล่า
บ๊ายบายไงครับอ่ะ
อ่ะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงขอหาท่าก่อนนะชิบ <coughs> บายบาย
บ๊ายบายครับวันนี้ผมปวดหัวมากเลยครับกับพี่สาวคุณนะครับ
โอเคขอโทษ
ไม่ผมพูดเล่น
ยำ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 
งั้นผมไปแล้วนะ
มาบอกฝันดีก่อน
สวัสดีครับ
ฝันดีครับ ชีวิตกูเด้อ ซึมกึมไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้เจอ เว้ย ยา ไม่เป็นไร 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 ไม่เป็นไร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  ปิ๊งปิ๊งนะ